ส่งงานใน miricanvas ไปที่หน้า Design Hub ของเรา กดที่ปุ่ม Upload Content เห็นเขาส่งกัน เราก็ต้องส่งบ้างนะ โดยเราจะส่งเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะ เราก็ครับ คลิกแล้วลากไปวางได้เลย เราอัปโหลดนิดหน่อย เสร็จแล้วกดปุ่ม Next ภาพจะมาอยู่ที่หัวข้อ Pending อุ้ยภาพเราเยอะ แปดสิบเจ็ด รูป เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น หนึ่งร้อย รูป ก็จะได้เห็นทั้ง แปดสิบเจ็ด รูปเราเลย กดตรงนี้เลือกทั้งหมด เลือก พี เอ็น จี Element ภาพของเราเป็น พี เอ็น จี ขาย พรีเมียมแบบ Pay อันนี้ฟรีนะ อันนี้เป็น Photo Cutout ซึ่งเราเป็น พี เอ็น จี Element นั่นเอง ในช่อง keyword ให้ใส่ keyword ที่เกี่ยวข้องกับภาพของเราลงไป ซึ่งเราจะได้ keyword หลักมาแล้ว ยี่สิบ อัน แต่ว่าเรามีภาพหลุดหลายแบบหลายสไตล์ เราก็กดออกก่อน แล้วเลือกแต่ละสไตล์แล้วใส่คำเพิ่มเข้าไปอีก โอ้ ผมเจอปัญหาแล้ว ในชื่อห้ามใส่สัญลักษณ์พิเศษลงไป น่าจะตัว sharp ของผม โอ้ ต้องลบทุกอันครับ อู้ เหนื่อยเลย พบแล้ว ถ้าภาพไหนพร้อมที่จะส่งก็จะมีจุดสีเขียวๆอยู่ตรงนี้นะ เลือกทั้งหมด กด Request Approve Save และ Continue ติ๊กที่ช่องฉันเช็คข้างบนนี้แล้ว กด Submit แปดสิบเจ็ด Content ของเราเลย เสร็จแล้วภาพทั้งหมดจะเข้ามาอยู่ที่ Awaiting Review ซึ่งจะรอการตรวจสอบของทางเว็บไซต์นั่นเอง ซึ่งโอ้โห ผมผมรออีกเยอะเลย ตรวจให้ผมเถอะนะครับ miricanvas นะ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด อัน เราก็รอทางเว็บไซต์ miricanvas ตรวจสอบผลงานของเรา เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ